ค่ะวันนี้หนูจะมาพูดถึงกาแฟมีคอฟฟี่ให้ฟังนะคะ ว่าเขาดีอย่างไง คือหนูมีโรคประจำตัวเป็น เอส แอล อี ซึ่งเป็นแพ้ภูมิโรคของพุ่มพวงค่ะ หนูก็จะมีอาการ ตาแดง ถ้านอนไม่หลับหรือเจอแสงมือถือมากๆ ตาหนูก็จะแดง พักผ่อนไม่เพียงพอก็ทำให้ตาแดง แพ้แสงแพ้ลมตาแดงหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีอาการเจ็บนิ้วมือ นิ้วเท้า แล้วก็ส้นเท้าก็เจ็บค่ะ แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็รอบเดือนมาไม่ปกติ เวลาเป็นรอบเดือนก็จะปวดท้อง แล้วอาการที่ที่หนูไปรักษาเนี่ยต้องไปประจำเลยค่ะ หมอก็จะนัดบ่อยมาก พอหนูไป หนูก็จะได้ยามาเยอะมาก วันละสิบกว่าเม็ดที่หนูต้องทานยา ที่หมอสั่ง แล้วหนูก็ต้องทานตามที่หมอบอกเป๊ะๆค่ะ ถ้างั้นอาการก็จะไม่ดีขึ้น พอดีหนูได้มารู้จักกับพี่ออน เอ่อพี่ออนก็เลยแนะนำให้หนูกินกาแฟมีคอฟฟี่ แต่หนูกินไม่ได้กาแฟกินหนูไปกินกาแฟแล้วหนูจะใจสั่น พี่ออนก็เลยบอกว่าให้หนูลองกินวันละช้อน หนูก็ค่อยๆกินวันละช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับมาเป็นวันละสองช้อน ซองนึงหนูก็จะกินได้สามวัน แล้วอาการหนูก็จะดีขึ้น หนูจะหลับลึก แล้วก็พอหนูหลับลึกพักผ่อนเต็มที่แบบร่างกายเราได้พักผ่อน ตาหนูก็ไม่แดง หนูก็ห่างจากหมอได้เยอะเลยค่ะ แล้วอาการที่เจ็บมือเจ็บข้อ ตัวบวมน้ำ เจ็บข้อ นิ้วมือ นิ้วเท้า เจ็บส้นเท้า หนูก็หายปวดไปเลยค่ะ ลืมเลยค่ะว่าหายไปตอนไหน แต่ก็คือกินกาแฟทุกวัน ยาที่เคยกินวันละสิบกว่าเม็ด ทุกวันนี้หนูไปหาหมอ หมอก็นัดห่างขึ้น ไม่นัดไปเจอกันบ่อย ยาหนูก็จะเหลือประมาณวันละหนึ่งเม็ด วันเว้นวันค่ะ อาการดีขึ้น ตาดีขึ้น นอนหลับลึกตื่นมาสดชื่น รอบเดือนก็มาปกติ แล้วเวลามาคือจะไม่ปวดท้องเลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากที่ได้เจอกาแฟมีคอฟฟี่ ก็เลยอยากบอกต่อสิ่งดีๆ กาแฟเพื่อสุขภาพต้องมีคอฟฟี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ